สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างแบบผ้าถุงป้ายเปิดตลอด ไม่มีติ ไม่มีตะเข็บข้าง ไม่ใส่ซิป ไม่ตัดผ้าทิ้งนะคะสำหรับใครที่รักผ้า ก็เราไปใช้แพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ไปวางตัดได้เลยค่ะ ในคลิปนี้สอนละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ มือใหม่ก็ฝึกทำตามได้เลยค่ะนะคะ มีคลิปวิดีโอสอนตัดเย็บละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ มีหลายคลิปมากเลย เป็นร้อยๆคลิปเลยค่ะ ทุกคนนะ ไปดูได้ตามสีที่เราชอบเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่มีการสอนสร้างนะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราก็ไปวางตัดได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า เรามาสร้างแบบตัวนี้กันนะคะ ก็เป็นไซส์ เอว สามสิบหก และสะโพก สี่สิบห้า นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากสั่งให้สร้างแบบนะคะ ก็คือวัดตัวแค่สองจุด วัดตัวแค่เอวและสะโพกนะคะ สะโพกเนี่ยถ้าวัดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้สะโพกแล้วจะทำให้เราทำแพทเทิร์นง่าย เช่นตัวเนี้ยสะโพกเขา สี่สิบห้า ในขณะที่เอว สามสิบหก เขาแตกต่างกันอยู่ที่ เก้า นิ้ว แสดงว่าเป็นคนมีสะโพก เพราะฉะนั้นตอนขีดเกล็ดของเราก็จะต้องทำเกล็ดใหญ่ประมาณ สอง นิ้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเอว สามสิบหก สะโพก สะโพก สี่สิบ อย่างเงี้ย เราอาจจะทำเกล็ดใหญ่ตรงข้างสะโพกเนี่ยใหญ่แค่ หนึ่ง นิ้วค่ะนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเวลาถ้าเกิดเราทำแบบสะโพกเหมือนกับรัดเข้าเกินไปเวลาใส่แล้วมันจะเนื้อปิ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือสรุปว่าวัดตัวสองจุดนะ วัดเอวและสะโพกและบอกกับป้ายขวาทับซ้าย หรือซ้ายทับขวาตัวนี้เป็น ขวาทับซ้ายค่ะ ขวาทับซ้ายก็จะมีลักษณะที่ขวาเขาจะอยู่ขวามือมาทับอยู่ด้าน มาทับอยู่ด้านขาซ้ายของเรานะคะ ทุกคนอย่างงงนะคะ เพราะว่าทุกคนเวลาบอกบอกอะแพทเทิร์นอะชอบบอกผิด คำว่าป้ายขวาทับซ้ายหมายถึงชิ้นป้ายชิ้นขวานะเขาจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะอ่ะทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็จะตัดกระดาษแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะ เราจะทำแพทเทิร์นแค่สะโพกนะคะ ก็เราจะวางตัดได้ง่ายๆด้วยการกลิ้งเกล็ดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราตัดกระดาษมาที่ เจ็ดสิบ นิ้ว แล้วก็ตรงนี้ แปด นิ้วค่ะนะคะ นี่ความตรงนี้เท่าสะโพก แปด นิ้ว หรือถ้าทำเป็นเซนก็คือเมตรแปดสิบ หรือตรงนี้ ยี่สิบ เซน เมตรแปดสิบก็หมายถึงผ้ายาวประมาณสองหลา เพราะว่าผ้าถุงที่เขาขายจะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยทำแพทเทิร์นขนาดนี้นะคะ ส่วนสำหรับใครผ้าพอหรือไม่พอเราสามารถขยับตรงนี้ได้ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ขยับ แบบ พับ คือถ้าผ้าพอหรือไม่พอเราสามารถที่จะขยับแพทเทิร์นตรงนี้ได้ค่ะนะคะ ที่ทำไปให้นะอ่ะเรามาสู่ขั้นตอนกันเลยค่ะ ตัวนี้อ้อยคำนวณมาแล้วนะคะว่าเขาเอวสามสิบหกแสดงว่าเป็นคนเอวใหญ่ไซส์ใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงข้างหน้าสาบป้ายของเราตรงนี้จะเหลือน้อย อ้อยเหลืออยู่ที่สามเซนพอค่ะ อ้อยเหลืออยู่ที่สามนิ้วนะคะ ก็จะได้ตรงเส้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นพับป้ายนะคะ ทุกคนเนี่ยเส้นพับป้ายก็หมายถึงเส้นนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหาเอวกันค่ะ เอวสามสิบหกนะคะ ขวาทับซ้ายก็หมายถึงเราจะต้องเริ่มต้นจากขวามาทางนี้นะคะ อ่ะมานะ เอวสามสิบหกครึ่งของสามสิบหกคือสิบแปด สิบแปดได้จุดนี้ค่ะ ครึ่งของสามหกคือสิบแปดในจุดนี้ ทีนี้เราจะมีเกล็ดอยู่สองเกล็ดนะคะ เกล็ดละหนึ่งนิ้วเท่ากับเป็นสองนิ้ว ก็บวกเพิ่มไปเป็นยี่สิบนะคะอ่าบวกเพิ่มไป เราก็จะมีการหาตำแหน่งของเกล็ดด้วยการพับสายวัดมาที่ตรงเส้นยี่สิบนิ้วตรงนี้นะคะ นี่ ครึ่งของเอวที่บวกเกล็ดแล้วนั่นเองนะคะ นี่พับได้เส้นกลางคือเส้นนี้เราจะได้เส้นกลางตรงเส้นนี้นะคะอ่าหลังจากนั้นเราจะแบ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบ่งทีละช่วงนะคะอ่าช่วงนี้นะ นี่ช่วงสิบนิ้วตรงนี้นะ ครึ่งของครึ่งอีกทีนึงอ่ะนี่จะได้ตำแหน่งของเกล็ดก็คือตำแหน่งของตรงนี้นั่นเองนะคะได้สองที่ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันจากเส้นพับป้ายมาตรงกลางนี่ ได้เท่าไหร่ก็คือสิบนิ้วก็คือขีดแบบนี้ค่ะ เราจะขีดเกล็ดแบบนี้นะคะ เกล็ดยาวอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งค่ะเส้นกลางนะ วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว รวมกันเป็นหนึ่งนิ้วนะคะเราจะได้เกล็ดที่หนึ่งแล้วเกล็ดที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะอ่ะห้านิ้วครึ่ง เข้าออกครึ่งนิ้ว ขีดเรียวมาที่ปลายเกล็ด ได้แล้วค่ะเนี่ยเราได้ของชิ้นนี้นะคะทีนี้เราจะเห็นว่าเส้นตรงนี้คือเส้น เนี่ยเส้นตรงนี้ยี่สิบนิ้วของเราที่เราบวกมาแต่เรายังไม่ได้ทำเกล็ดข้างเพราะฉะนั้นเราวัดถัดเกล็ดข้างไปใครเกล็ดข้างใหญ่เท่าไหร่ก็วัดถัดไปตัวนี้ เป็นคนมีสะโพกเพราะฉะนั้นเอาเกล็ดข้างใหญ่อยู่ที่สองนิ้วนะคะก็แบบนี้ค่ะอ่ะสองนิ้ววัดถัดออกมาแล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งแบ่งครึ่งเพื่อเป็นเส้นกลางเกล็ดนั่นเองนะคะ นี่เราก็ขีดตรงไปที่สะโพกเลยค่ะนะคะ นี่ ตุดตุดกระดาษเลยนะคะแล้วก็ขีดเรียวมานี่เราจะได้เป็นเกล็ดข้างหนึ่งเกล็ดแล้วค่ะตรงนี้นะอ่ะเมื่อเราได้แล้วนะคะเราจะ เราจะพับเส้นนี้ค่ะเส้นกลางของเราเนี่ยแล้วก็ก๊อปไปเป็นชิ้นหลังได้เลยไม่ต้องขีดทีละอันนะคะก็คือใช้แบบนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะกิ้งออกไปนะคะกิ้งเกล็ดลงไป กิ้งเส้นกลางด้วย จับกระดาษให้เสมอกันนะคะเส้นบนเนี่ย ให้เส้นเอวนี่ตรงกันนะอ่ะหลังจากนั้นเราก็กิ้งลงไปค่ะ นี่นะคะได้จุดนี้ค่ะอ่ะหลังจากนั้นเราก็กิ้งตรงเส้นพับป้ายเนี่ยเพราะว่าเรามีเกล็ดหนึ่งข้างแล้วเราจะต้องไปขีดเกล็ดอยู่ชิ้นล่างเนี่ยค่ะเนี่ยชิ้นของชิ้นกลางหลังเนี่ยตรงนี้นะคะชิ้นของชิ้นหลังเนี่ยนะอ่ะวัดถัดออกมาเรากิ้งจากเส้นที่เรากิ้งเมื่อกี้เนี้ยเส้นพับป้ายของเส้นเนี้ยเนี่ยนะ เส้นพับป้ายเส้นเนี้ยเนี่ยเราติ๊กออกมาแล้วเราก็วัดถัดออกมาว่าเกล็ดใหญ่เกล็ดข้างใหญ่อยู่ที่สองนิ้วเราก็วัดถัดออกมาสองนิ้วแบ่งครึ่ง แล้วก็ขีดตรงมาค่ะเส้นกลางนะแล้วก็ขีดเกล็ดเรียวมาแบบนี้เนี่ยเราจะได้เกล็ดข้างสองข้างแล้วค่ะ นี่นะเดี๋ยวไอ้ทำเส้นนี้ให้ดูนะอ่ะเส้นข้างก็คือเดี๋ยวใช้ลงเมจิอัดเส้นเล็กให้ อันนี้คือเกล็ดข้างนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ เกล็ดข้างค่ะอ่ะทีนี้ เราก็จะมีเกล็ดข้างแบบนี้ค่ะสองข้างแล้วนะ เนี่ยค่ะเกล็ดข้างค่ะเกล็ดยาวๆแบบนี้นะเนี่ยเขาจะได้ตรงตำแหน่งสะโพกของเราเวลาใส่ก็เกล็ดเขาก็จะอยู่ทรงสวยเหมือนกับว่าเขาเป็นไซส์ของเรานั่นเองนะคะ เนี่ยเกล็ดข้างสองข้างเลยค่ะ เกล็ดข้างนะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้นี้เกล็ดที่เรากิ้งมาเมื่อกี้นี้เราขีดมา ตามเส้นที่เรากิ้งมานะคะตามเส้นปวด นะแบบนี้อ่ะได้มาค่ะสองเส้น ได้สองเกล็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลัง หลังนะคะ เนี่ยอันนี้หลังอันนี้หน้าอันนี้หน้านะ หน้า อันนี้เป็นเส้นพับป้ายเส้นพับป้ายก็หมายถึงเส้นนี้นั่นเองนะคะเนี่ย เส้นพับป้าย แล้วก็ตรงนี้นะคะว่า ตรงนี้สาบนะ ตรงนี้ถ้าผ้าไม่พอเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะแบบพับเข้าออกได้นะพับตรงนี้ถ้าผ้าเราเหลือเราสามารถที่จะเพิ่มไปอีกได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเส้นพับป้ายนะคะเราวัดถัดออกไปได้เลยถ้าผ้าไม่พอเราก็พับเข้ามาแบบนี้ได้ค่ะนะคะ แบบนี้นะอ่ะทีนี้ ตรงนี้เดี๋ยวอ้อยเขียนรายละเอียดบอกเขานะอันนี้อ้อยอ้อยกล่าวนี่อ่ะหลังจากนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะเราได้หน้าหลังตรงนี้แล้วนะทีนี้เราจะมาทำเส้นเก็บเอวกันค่ะนะคะเราเวลาเราวางเราวางเส้นบนจริงแต่เวลาเรากิ้งเส้นเก็บเอวอ่ะเราจะกิ้งเส้นล่างนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องขีดเส้นเก็บเอวทำเหมือนผ้าถุงสำเร็จรูปเลยอันนี้อ้อยเป็นการประยุกต์นะแต่ก่อนไม่ได้ทำแบบนี้นะ จากเส้นกลางของเราที่วัดแบ่งครึ่งเมื่อกี้เนี้ยยี่สิบนิ้วแบ่งครึ่งเป็นเส้นสิบนิ้วตรงเนี้ยเราก็วัดลงมาค่ะประมาณ หนึ่งเซนค่ะนะคะ วัดออกมานะหนึ่งเซนค่ะเราก็พับขีดเกล็ดแบบนี้ค่ะ เราก็พับเกล็ดแบบนี้นะ พับสองเกล็ดแบบนี้ค่ะพับไปทางไหนก็ได้ตามถนัดเลยจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดแต่งค่ะ ขีดแต่งโดยให้ผ่านเส้นหนึ่งเซนด้วยโดยที่ตรงข้างตรงข้างเนี่ยเนี่ยตรงข้างให้อยู่ที่เดิมนะคะเราจะไม่กินนะเพราะตรงช่วงข้างเขาจะอยู่ที่เดิมเราจะเว้าแค่กลางหน้ากลางหลังเท่านั้นเพื่อให้เพราะว่าเราใส่กระโปรงผ้าถุงอ่ะเขาจะได้มองดูโอบนะคะไม่เส้นทื่อนะอ่ะตรงนี้เราก็พับค่ะ นี่เราผ่านเส้นหนึ่งเซนเฉยๆนะแต่ตรงข้างหรือตรงตรงป้ายนี่อยู่ที่เดิมนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะนี่เราจะกิ้งเส้นนี้แทนค่ะ กลิ้งนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพับเส้นนี้ลงไปเดี๋ยวเราจะกิ้งเส้นนี้ลงไปที่ชิ้นหลังนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาก๊อปมาด้วยกันเนาะอ่ะเราก็กิ้งลงไปเราจะได้ไม่ต้องมาขีดให้ยุ่งยากนะคะทุกอย่างเราก๊อปลงไปได้เลยนะเมื่อเราทำชิ้นหน้าเสร็จแล้วเราก็ก๊อปลงไป อ่ะจับกระดาษให้ดีนะต้องให้เส้นเขาเสมอกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นไม่ตรงนะ แล้วขีดเนี่ยไปเนี่ยค่ะกิ้งลงไปนะคะ เนี่ยตรงนี้เขาจะอยู่ที่เดิมอย่างที่บอกกันแหละนะ นี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะขีดเส้นนี้นะคะ ขีดเส้นอ่ะใช้ปากกาสีน้ำเงินแล้วกันนะ นี่ใช้ปากกาสีนี้นะอ่ะเราจะใช้แบบนี้นะอ่ะขีดมาแบบนี้ค่ะแต่งมาแบบนี้นะ เวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นนี้แต่เราระวังระวังเส้นบน เนี่ยคือการทำแพทเทิร์นแค่สะโพกวางตัดง่ายๆนะคะ นี่เราจะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ถ้าเขามาสำรวจทางใส่จะลาดยางหน้าบ้านแล้วเนี่ยทุกคน นี่ไงเขามาสำรวจวันนั้นเลยเร็วมากเลย ถนนหนทางจะได้ดีขึ้นแล้ว คือก็ดีอยู่นะแต่เหมือนเป็นซอยเล็กๆค่ะ เขาก็จะมาลาดยางให้นะคะเทศบาลเข้ามาสำรวจอยู่นี่นะคะเราจะกิ้งเส้นนี้ค่ะนะคะ เป็นแบบนี้ เขาก็เลยมองอ้อยว่าพูดอยู่คนเดียวคนเดียว <laughs> เอาไว้เป็นไรเราทำคลิปของเราไปต่อนะอ่ะทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะเราจะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนเราจะเห็นว่าเราได้หน้าหลังแล้วทีนี้ชิ้นเนี้ยที่เหลือเนี่ยจะเป็นชิ้นที่เกยป้ายเข้าไปด้านในเนี่ยคือเกยเข้าไปด้านในจนถึงชิดข้างเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำเกล็ดให้เขานะคะทำเกล็ดยื่นเข้าไปคือข้างในอ่ะเขาจะต้องมีเกล็ดเหมือนข้างนอกเพียงแต่เราไม่ต้องก๊อปลงไปเราขีดตามความเหมาะสมได้เลยนะคะเอาตัวนี้เดี๋ยวจะคำนวณนะเอาสักประมาณสามเกล็ดพอค่ะนะคะเอาถ้าเอาเกล็ดห่างอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วครึ่ง ประมาณ ประมาณสี่นิ้วครึ่งอะถัดออกมาหนึ่งนิ้ว สี่นิ้วครึ่ง ถัดออกมาหนึ่งนิ้ว สี่นิ้วครึ่ง ถัดออกมาหนึ่งนิ้วอืมได้อยู่ได้อยู่ได้จังหวะอยู่ค่ะคือเราจะไม่ให้เส้นเกล็ดสุดท้ายเนี่ยมาชิดข้างมากเกินไปมาชิดตรงนี้มากกว่าไปนะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็ติ๊กไปค่ะ อันนี้นะสี่นิ้วครึ่ง แล้วก็วัดออกมาหนึ่งนิ้วแล้วก็วัดเส้นกลางแบบนี้แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็ขีดเกล็ดยาว นะคะ ห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่ง แล้วก็ได้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็อ่าวัดถัดออกมาสี่นิ้วครึ่ง แล้วก็นี่อันนี้ดูความเหมาะสมนะบางทีก็สี่นิ้วห้านิ้วอะไรได้หมดนะคือเราคำนวณว่าเอาสักประมาณสามเกล็ดพอนะคะ นี่แบบนี้ค่ะใครไม่อยากสั่งสร้างก็มาสร้างจ้างอ้อยทำแบบนี้นะได้แพทเทิร์นไปตัวจะวางตัดกี่สิบตัวก็ง่ายสะดวกค่ะ อ่ะถัดออกมาอีกเกล็ดหนึ่งค่ะ นี่นะ เด็ดนี้ค่ะ แต่ที่ทำนี่ก็คือเป็นแพทเทิร์นที่ลูกค้าสั่งนะคะอ้อยก็เลยทำคลิปไป ใครอยากเรียนฟรีก็เรียนได้เลย เพราะสอนทุกเทคนิคเหมือนที่ทำขายเลยจ้า อ่าทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะเป็นแบบนี้ลักษณะของป้ายที่อยู่ด้านในนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมีการแบบ มีการแบบเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมทุกคนบอกว่าอ้าวมันจะเหลือเยอะไหม อย่างสมมุติว่าครึ่งเอวของเราเนี่ยตรงเนี้ยมาสิบแปดใช่ไหมครึ่งเอวสามหกอ่ะสิบแปดบวกอีกเจ็ดเป็นนี่เป็นยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบเอ็ด นี่นะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะได้เนี่ยเหลือตรงเนี้ยเองเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคือแบบตรงเนี้ยจะชนอยู่ข้างพอดีเลย และตรงเนี้ยเราก็พับเย็บไปค่ะเนี่ยตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะพับเย็บไปได้ค่ะ อย่างที่บอกอะ พับเย็บไปได้ ตรงนี้ก็จะอยู่ชนข้างพอดีค่ะ ใครอยากจะให้มันเหลืออีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ ก็พับเย็บประมาณเนี่ยตรงนี้มันเหลือประมาณนิ้วครึ่งนะ พับเย็บหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้ที่เหลือนี่คือเป็นพับเย็บค่ะ นี่แหละก็คือการคำนวณคร่าวๆนะคะ ถ้าผ้าไม่พอหรืออะไร เราสามารถหดเข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้นะ ก็นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตรงเนี้ยคือเขาจะเป็นชิ้นที่ ป้ายห้อยอยู่ด้านในนะคะ ป้ายห้อยอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะต้องมีการเก็บกินเอวมากกว่าตรงชิ้นนอกนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ห้อยแลบนั่นเองนะคะ เราก็จะลงอยู่ที่ประมาณ ประมาณเซนครึ่งค่ะ หรือว่าประมาณห้าแปดอ่ะ คือห้าขีดนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ บางทีลงสองลงสักสามกระเบียดก็ได้นะ แต่มาตอนหลังเนี่ยว่าลงแค่นี้ก็พอแล้ว เขาชายก็ไม่ห้อยแล้วค่ะนะคะ จะลงสามกระเบียดหรือห้าแปดก็ได้นะอ่ะพับเกล็ดไปค่ะ ทุกอย่างพับเกล็ดนะคะ อะไรที่เราจะขีดแต่งเอวเราต้องพับเกล็ดก่อนทุกครั้งนะคะ ทุกคน อืมเอาไว้ทับเลย ใครจะใช้เข็มหมุดกัดก็ได้นะ นี่ค่ะ เราก็จะเป็นการแบบขีดแต่งมาค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้หรือใช้มือก็ได้นะ คือให้เรียวมาที่ตรงเนี้ยค่ะ ให้เรียวมาที่ตรงเนี่ยที่เราติ๊กไว้เนี่ยประมาณห้าแปดตรงเนี้ยนะคะ ลงมาค่ะ โดยที่ข้างอยู่ที่เดิมนะ ทุกอย่างทุกข้างต้องอยู่ที่เดิมนะคะ โอ้ยไม่เอาอ่ะ อันนี้ดีกว่า ไม่ถนัด เพราะว่าว่าต้องขีดอีกฝั่งหนึ่ง แต่นี่มันทำคลิปไง นี่นะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ อาทีนี้เดี๋ยวขีดตามนะ นี่มันสีดำหรือสีอะไรเนี่ย เอาสีดำนี่ จะได้ไปตามกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นล่างนั่นเองนะคะ นี่นะ ตรงนี้เราก็พับเย็บค่ะ อ่ะ เอาให้เขียนนะ พับเย็บ พับเย็บด้านในนั่นเองนะคะ นะ ตรงนี้พับเย็บไปได้เลย ตรงนี้เราก็จะมาเกี่ยวตะขอเนี่ย ลักษณะของป้ายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พับตรงนี้นะเส้นพับป้ายตรงนี้ก็คือเส้นนี้นั่นเอง เส้นนี้นะนี่พับแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาชนอยู่ตรงข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ ชนข้างอยู่ตรงนี้แหละนะคะเนี่ยตรงเนี้ยที่อ้อยเขียนว่าเกยป้ายก็หมายถึงแบบเนี้ยเวลาเราเย็บเสร็จแล้วน่ะเราก็จะมาเกยอยู่ตรงเนี้ยเข้าออกได้อย่างที่บอกอะ ถ้าคับไปหลวมไปเราก็เพิ่มตะขอได้เลยเนี่ยเขาจะอยู่อยู่ที่ประมาณตรงเนี้ยค่ะตรงข้างเนี่ยบางทีอาจจะเลยข้างหรืออาจจะถอยออกไปก็ได้ค่ะ เนี่ยทำเส้นปะให้ดูอ่ะอันนี้เกยป้าย เขียนว่าเกยป้ายนะคะ เกยป้ายติดตะขอ เวลาเราวางเราก็วางแผ่ไปเลยนะคะ วัดความยาวผ้าถุงมา วัดความยาวผ้าถุงมานะคะแล้วก็วางเส้นบนสุด แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือผ้าถุงที่เราจะวางถ้าใครอัดกาวก็ต้องอัดกาวให้เรียบร้อยก่อนนะคะวัดความยาวผ้าถุงมาแล้วหลังจากนั้นก็วางเส้นบนแล้วก็เวลาหลังจากนั้นก็กัดเข็มหมุดให้เรียบแล้วก็กิ้งไปตามเกล็ดเนี่ยทุกเกล็ดเลยค่ะเวลาเรากิ้งเนี่ยเรากิ้งเส้นเอวแต่เวลาเราวางเราวางเส้นบนนะคะแล้วก็จะมีแพทเทิร์นให้แบบนี้ มีแพทเทิร์นให้แบบนี้นะคะอ้อยถ้าเกิดว่าใครจะทำตามเนี่ยก็คือต้องไปดูคลิปที่อ้อยมีสอนทำแบบโค้งในตัวเลยนะอันนี้เอออ้อยมีแพทเทิร์นอยู่แล้วค่ะเนี่ยลักษณะของขอบหลบในตัวก็คือแบบนี้ค่ะ นะคะนี่เป็นแบบนี้ยาวๆแบบนี้เลยคือเขาจะไม่มีขอบต่อขึ้นมาพับหลบเย็บเกล็ดปุ๊บก็ใช้ชิ้นเนี้ยเราวางกับผ้าใช้ผ้าอะไรก็ได้ถ้าผ้าไม่พอนะคะก็ใช้ผ้าอื่นก็ได้นะแต่ไม่ต้องใส่กาวค่ะก็เย็บหลบไปได้เลยเราจะเห็นว่าข้างล่างเขาจะโค้งๆเวลาพับเย็บเขาก็จะไม่ย่นเพราะว่าถ้าเราใช้ผ้าตรงเย็บกลับอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าเรามีเกล็ดเนี่ยเกล็ดเขาจะเห็นว่าข้างบนเขาจะใหญ่ข้างล่างเขาจะเล็กเพราะฉะนั้นการพับเย็บเราจะต้องทำแพทเทิร์นโค้งๆแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้ผ้าหลังจากที่เราเย็บเกล็ดเสร็จแล้วไปวางโค้งก็ได้อ้อยเคยมีสอนนะ แล้วมาตอนหลังเนี่ยคนก็อยากได้ขอบต่างหากอ่ะอ้อยก็ทำขอบต่างหากให้นะเป็นผ้าตรงๆนี่แหละนะความจริงแต่ก่อนไม่ได้ให้นะอย่างที่บอกกันแหละแต่ว่าตอนหลังทุกคน ขี้เกียจคิดเอง <laughs> ไหนๆก็จ่ายตังค์แล้วอ่ะทีนี้อ้อยก็เลยทำไปให้นะคะก็เป็นขอบตรงๆแบบนี้แต่ขอบอันเนี้ยจะต้องเป็นผ้าตัวนะเราจะต้องกันผ้าตัวออกมานะเพราะว่าเราจะต้องเป็นขอบโชว์แต่ชิ้นที่เย็บกลับเนี่ยใช้ผ้าอื่นทำได้ถ้าผ้าไม่พอถ้าผ้าพอก็ใช้ผ้าตัวได้นะคะตัวนี้จะเป็นชิ้นที่เป็นผ้าตรงๆแล้วก็ไปวางแล้วหลังจากนั้นเราก็รีดใส่กาวต้องใส่กาวนะเนี่ยเราจะเอาขอบอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็วัดมาหนึ่งนิ้วแล้วก็ไปเย็บเกล็ดเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ได้เลยค่ะนะคะมีสอนนะทางคลิปเนี่ยล่าสุดเมื่อไม่กี่คลิปน้องอ้อยก็เพิ่งสอนไปนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะก็ เว เวลาเราวัดก็แตกต่างกันหน่อยนะถ้าเกิดว่าใครเอาขอบในตัวสมมุติว่ายาวสามสิบห้านะเราก็ต้องวัดจากชายขึ้นมาสุดเลยสามสิบห้าแต่ถ้าใครเอาขอบต่างหากเนี่ยต้องวัดขึ้นมา สามสิบสี่แล้วมาบวกขอบอีกหนึ่งนิ้วก็เป็นสามสิบห้าเพราะฉะนั้นเวลาวัดอ่ะก็จะวัดแตกต่างกันก็วางทำได้สองแบบสรุปแพทเทิร์นแบบนี้แล้วแต่จะเอาขอบหรือไม่เอาขอบก็ได้แต่ไม่เอาขอบจะใส่สวยกว่านะคะทุกคนแต่การเย็บมันจะแบบว่าเวลาเราพับเย็บตรงเนี้ยเราจะต้องได้เหมือนเป๊ะเลยตรงเนี้ยถึงจะสวยนะคะนะลูกค้าที่ทำไปส่งไปทางตังเขาก็บอกว่าเขาชอบแบบนี้มากกว่าเขาก็เลยส่งมาตัดอีกสามตัวเดี๋ยวอ้อยลงคลิปให้ดูนะขั้นตอนการตัดเย็บเหมือนกันค่ะอันนี้ตัดเย็บที่ร้านนะ ก็ใครสนใจก็มาสั่งซื้อได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะก็มีคลิปจากงานหน้าร้านเป็นการแบ่งปันที่ว่าเรามีการทำคลิป ที่จากประสบการณ์จริงที่เรามีการตัดเย็บจริงนะคะแล้วก็แพทเทิร์นนี่ก็คือเป็นการทำขายสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อแพทเทิร์นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเรียนให้สนุกนะ ค่อยๆฝึกตัดเย็บไปค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ